ฟาร์มหนูครับ
โอ้
ฟาร์มหนู
มึงเนี่ยครับพี่น้อง
พันธุ์ใหญ่ครับ
พันใหญ่บ่ครับนี่
ครับ
หนูพุกยักษ์บ่ครับพ่อม่วน
ครับครับ
โอ้โอ้
อันนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
อันนี้พอพอพันธุ์แม่พันธุ์บ่ครับลุง
อืม
เพิ่น ปีหนึ่งเนี่ยเพิ่นออกลูกจังไดลุง
ปีหนึ่งนี่มันจะออกอยู่
สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ครับเกษตรบ้านๆ และวิถีบ้านเฮาครับมื้อนี้ จะพาพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขสุขคนครับมา เยี่ยมชมฟาร์มหนูพุกยักษ์พ่อม่วน โอ้เป็นตะวันสอนครับหนูพุกยักษ์ เนาะครับ พิกัดครับอยู่บ้านหนองบัวครับตำบลหนองพรวนอำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญครับเพิ่นมีวิธีการเลี้ยงการดูแลการจัดการจังใดครับ จะพาพี่น้องไปเยี่ยมไปชม ไปออนซ่อนน้ำกันครับ เชิญครับ
รุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่บ่ลุง
รุ่นใหญ่นี่
นี่ครับพ่อเจ้าของสวนเพิ่นละครับพี่น้องครับฟาร์มหนูพุกยักษ์พ่อมวลครับพี่น้องครับสวัสดีครับลุงมวลครับ
ครับสวัสดีครับ
<laughs> เฮ็ดหยังครับนี่
มันฟาร์มหนูครับ
โอ้
ฟาร์มหนู
มึงเนี่ยครับพี่น้อง
พันธุ์ใหญ่ครับ
พันใหญ่บ่ครับนี่
ครับ
หนูพุกยักษ์บ่ครับพ่อมวล
ครับครับ
โอ้เฮ็ดมาจักปีแล้วครับนี่
เฮ็ดมาห้าหกปีแล้วครับ
โอ้ยมึงเนี่ยครับพี่น้องครับ อันนี้ตัวผู้หรือตัวแม่ครับ
ตัวผู้
โอ้ตัวผู้เนาะลุงมวลเนาะ
เออเพศผู้
ตัวนี้ได้จักเดือนนะลุงนี่
ตัวนี้ได้ปีกว่าแล้วปีครึ่ง
โอ้ ปีครึ่งเนาะลุงเนาะ
ปีครึ่งแล้วตัวนี้
พุ่นน่ะ อืมเลี้ยงยากบ่ลุง
บ่ให้อาหารเข่าให้เข่าให้กับ หญ้าเฮานี่ล่ะ
โอ้อาหารเพิ่นนี่ข้าวหญ้า
เข่ากับหญ้า
โอ้ หัวอาหารก็ให้คือกัน
ให้คือการอาหารหมูเฮานี่ล่ะ
เพิ่นกินแบบชนิดพืชบ่ลุง
ชนิดพืชไม้
ครับ โอ้บ่แน่ครับพี่น้องครับ
ไผ่
เอาเลี้ยงจักโตลุงนี่
ก็ประมาณจักร้อยกว่าโตนี่ล่ะ
ทั้งทั้งเบิด โอ้ประมาณร้อยกว่าโตเนาะครับเนาะ อืม
หนูพอพันธุ์
ขยายพันธุ์ก็อยู่นี่บ่ครับ
ขยายพันธุ์ก็อยู่นี่
โอ้
พอพันธุ์ก็อยู่นี่
ครับ เบิ่งนี่ครับพี่น้องครับ พ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์
พอพันธุ์กับแม่พันธุ์
ขุนกับผลิตเองเลยเนาะครับเนาะ
ขุนก็ผลิตอยู่นี่
โอ้
อันนี้พันธุ์สีขาวก็มี
ครับ
ขาวตาแดงไผอันนี้ก็ เรียกหาได้
ครับ โอ้พันธุ์พันธุ์ขาวก็มี โอ้ เลี้ยงยากบ่ลุง
บ่ยากหรอก
ครับ
อันนี้อันนี้พันธุ์ขาวนี่
โอ้เบิ่งนี่ครับพี่น้องครับ
พันธุ์สีขาวขาวตาแดง
สีขาว ขาวตาแดง อันนี้ ตัวผู้หรือตัวแม่ลุงเบิ่งจังไดครับ
เพศผู้ครับ
โอ
เบิ้ง นี่ละเบิงหำนี่ละนี่
โอ้มันนี่อวัยวะเพิ่นนี่พี่น้อง
อืม อวัยวะเบิงหำ
อืมมีเทคนิควิธีการเบิ่ง
อืม
มี ตัวขาวนี่จักตัวลุง
ตัวขาวนี่ประมาณจักสิบตัวนี่ล่ะ
ครับ โอ้ ลักษณะหม่องเพิ่นอยู่นี่ก็
ใส่ใส่ท่อสองท่อนี่ละ
ใส่ ใส่ท่อเนาะลุงเนาะ
อัดก้น
โอ้
ดีๆก็ ท่อซ้อนกันขึ้น
ครับ
แล้วก็บ่ให้อากาศเอ้า
อืม คือเพิ่นสิเอาบ่ได้เนาะลุงเนาะ
มันเอาบ่ได้มักอากาศเย็น
โอ้ครับ ครับครับ
ๆอันนี้เด้
มีมีทุกทุกท่อบ่ลุงครับ
มีทุกท่อ
โอ้
ท่อละเก้าโตสิบโตก็มี
โอ้
สำหรับไว้ทัก ผู้ต้องการอยากเลี้ยงอย่างหยังก็มาเอาได้
อืม อันนี้คือ หม่องอยู่เพิ่นเนาะลุงเนาะ
มองอยู่
โอ้เพิ่นอยู่จังซี่เนาะลุงเนาะ
อยู่จังซี่
ครับ
ต้องเฮ็ดหมองเฮ็ดบ่อให้เลี้ยงอันนี้ขนาดลูกกับออกลูกเล็กๆนี่กับ
บ่
ซำนี้
โอ้อันนี้ลูกเพิ่นบ่ครับนี่
ลูกนี่ลูก
โอ้อันนี้ลูกเพิ่น อันนี้
พ่อแม่ก็อยู่ข้างใน
โอ้แม่นอยู่ทางในอยู่ในผงถ้ำเนาะครับเนาะ
นี่โพรงถ้ำ
อันอาหารเพิ่นนี่แม่น
เขา
ข้าวเปลือกนี่บ่ครับ
เขาเปลือกเฮานี่แหละ
โอ้ นี่ครับพี่น้องครับ อันนี้ก็สิรุ่นใหญ่ขึ้นมาแน่เนาะลุงเนาะ
อืมอันนี้ก็รุ่นใหญ่ขึ้นแน่
ครับ แม่กับลูกเพิ่นอยู่นำกันนี่เพิ่น
บ่เป็นหยัง
โอ้ อันนี้หนูพุกบ่ครับลุง
หนูพุก
จักเดือนครับนี่
หนูหกก็ได้เดือนหนึ่ง
โอ้ กำลัง สิเป็นอันวัยรุ่นเนาะลุงเนาะ
กำลังสิเป็นวัยรุ่น
<laughs> เพิ่งแน่ครับพี่น้อง
<laughs> พ่วมสีใหญ่
โอ้ยเป็นตาหักเลยครับ
อันได้สองเดือนสามเดือนพอกินกินได้
โอ้
พอกินแล้ว
ครับอันนี้เฮาแยกออกจากพ่อแม่เพิ่นแล้วบ่ครับนี่
จากพ่อ แยกออกจากพ่อจากแม่แล้ว
โอ้ อันนี้คือขนาดเดือนหนึ่งครับพี่น้องครับ
เดือนหนึ่ง
อาหารเพิ่นก็มีข้าวมีหยังเนาะลุงเนาะ
เข่านี่ล่ะ
ครับ โอ้ การเลี้ยงนี่ก็ มีตายมีหยังบ่ลุง
มีคือกัน
มีคือกันเนาะครับเนาะ
ตายกับแม่งอดส่วนใหญ่แม่งอดละตอด
สัตว์มีพิษเนาะลุงเนาะ
สัตว์มีพิษ
โอ้ครับพวกนี้ครับสุดยอดดี ขี่ควายนี่เฮาก็ต้องเอาออกจากเพิ่นเนาะลุงเนาะ
เอาออก เอาออกเรื่อย
เฮาเก็บจังไดลุงเฮาเก็บคู่มือเลยบ่ครับ
เก็บใส่สอบบ่แล้วเดือนหนึ่งสองเดือนพุ่นละ
เนาะจังเอาออกว่าติ
จังเอาออก
โอ้ครับ
สองตัวสามตัวแล้วเบาเว้ย
เฮาขยายเนาะลุงเนาะ
ขยายออกเรื่อย
บางแต่กี้ขันทอเฮาใส่ขันทอเฮาบ่หลายบ่เฮาก็ มีการ มันก็สิแออัดโพดเนาะลุงเนาะ
อืมวังหนึ่งหันหลายอยู่เด้
โอ้เฮาสิแออัด
วังหนึ่งหันหลายเด้หนู
ครับ
คอยอันนี่
โอ้
อันนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
อันนี้พอพอพันธุ์แม่พันธุ์บ่ครับลุง
อืม
เพิ่น ปีหนึ่งเนี่ยเพิ่นออกลูกแค่ไหนลุง
ปีหนึ่งนี่มันจะออกอยู่สามสี่เทือ
ครับ อืมปีหนึ่งออกสามสี่เทื่อ
ปีหนึ่งออกสามสี่เทือ
ครับ พอพันธุ์แม่พันธุ์นี่เฮาก็ ร่วมกันซะก่อนบ่ครับเนี่ยแยกคัดต่างหากมันบ่ครับ
คัดแล้ว
อืม
นี่คัดคือเขาคัดแล้ว
โอ้คัดแล้ว พอพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยเอาไว้นำกันเลย
ไว้นำกัน
แต่ละบ่อนี่แม่นบ่ครับ
แต่ละบ่อ
อืม เฮา
คัน
เฮาฮู้จั่งใดว่าเฮาเพิ่นสมติดลุงตัวนี้ครับ
เพิ่นมันผสมติดนี่คือมัน ที่เฮาใส่ข้าวนี่มันสิขวมคู่มือ
ครับ
เฮาใส่น้ำนี่นั่นเริ่มการสิผสมแล้วนั่น
ครับ
มันขวมน้ำขวมหยังขวมข้าวที่เฮาเอาใส่ไว้ให้กิน
แสดงว่ามี
เออเริ่มผสม
พัฒนาการแล้ว
เออเริ่มผสมแล้ว
ครับ
คันเฮาคันมันปกติอันใส่ข้าวใส่น้ำบ่ขวมบ่หยังนี่คือมันสมติดแล้ว
โอ้เขามีที่คือนี่คือวิธีการสังเกตเนาะลุงเนาะ
คือสังเกต
อ๋อ
ของหนู
ครับ ช่วงเดือนใดครับลุงเพิ่นผสมคือแล้วแต่ใดเพิ่นปีแม่นบ่
ได้อยู่เบิดปีแต่ว่าช่วงนี้ช่วงหน้าแล้งสิมันหักบ่ได้เทื่อหนึ่งสองเทื่อ
โอ้
ช่วงมันสมคักๆแล้วก็ช่วงมันได้ลูกบ่อยๆนั่นก็พู้นแล้วหน้าหน้าเดือนหน้าหนาว
โอ้ยามหนาวเนาะลุงเนาะ
หน้าหนาวเดือนสิบเอ็ด สิบสองเฮาพุ่นแหละ
โอ
ยามห้นูออกลูก
ครับครับครับหนูพุก
เออ
เฮาพวกสายพันธุ์พวกกันพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เฮานี่เฮามีการคัดนอกจากเบิ่งหางมันแล้วเบิ่งหยังครับลุง
เบิ่งเพศมันนำเนี่ย
ความสมบูรณ์นะลุงเนาะ
ความสมบูรณ์เบิ่งสีสันมันนำ
โอ้
สีสวย
ครับ อืมๆๆ
เฮาก็เฮ็ดเบิ่งตัวใดมันสีสวยๆงามๆแหละ
ครับ
หนูมันสิสอดกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆเด้เฮาต้องคัดเอาแต่ตัวตัวงามๆ
บ่ลุง โอ้บัดนี้เรื่องการตลาดลุงบัดนี้
การตลาด
กับพ่อค้าทั่วไปบ่ครับ
อืมก็ทั่วไปเท่าที่บ้านเฮาล่ะ
โอ้
เอามากิน
อืมนี่พี่น้อง
การตลาดส่วนใหญ่มันหาลูกเอาเข้ากรุงเทพพุ่นล่ะ
ครับโอ้
อันนี้คือพันธุ์สีขาวนี่
โอ้
พันธุ์ขาวขนาด
อันนี้พันธุ์ขาวบ่ลุง
พันธุ์ขาว
เบิ่งแหน่ครับพี่น้องครับอันนี้ลูกเพิ่นแม่นบ่ครับ
ลูกลูกพร้อมขายได้นี่
พร้อมขายได้พร้อมขายได้นี่จักเดือนลุง
หนูนี่ประมาณสองเดือนแหละซุมนี้
โอ้สองเดือนนี่ขายได้แล้วว่าง่าย
ขายได้แล้ว
โอ้
ไปเฮ็ดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้
ครับถ้าพี่น้องสนใจก็มาเลือกเอาได้
เลือกได้
โอ้อยู่หม่องนี่ละพี่น้องเด้อฟาร์มหนูพุกยักษ์พ่อม่วนบ้านหนองบัวครับมาเบิ่งมาชมได้เนาะลุงเนาะ
มาเบิ่งมาส้มได้
ครับนี่หม่องนี้ละนะครับเป็นอ่าเพิ่นเลี้ยงได้มาตรฐานแล้วก็ถือว่าเป็นต้นแบบของพื้นที่เนาะลุงเนาะ
ต้นแบบของพื้นที่สะอาดพร้อม
แม่นครับอืมโอ้มื้อนี้ครับสสามหกตัวเนาะลุงเนาะ
หกตัว
บ่อนี่เพิ่นก็กินอยู่จั่งซี้นะลุงเนาะ
ยุ่งสิแหล้ว
มีการโดดออกนอกพื้นที่พื้นที่บ่หยังเพิ่นบ่ลุงครับนี่
ก็มีแน่ คันเฮาลืมปิดนี่มันก็กระโดดออกได้
ไปเลยบัดนี้
บ่ละก็บ่ไปกลางคืนก็เลิกๆก็มาจับเอา
โอ้ผมเคยอยู่เนาะครับเนาะ
อืมเคยอยู่
โอ้ เมื่อแน่ครับพี่น้องครับ อืม พุ่นน่ะ หนูพุกยักษ์ครับ
อืมมันสิฮ้องดอกคันมันกระโดดออกได้กลางคืน
ครับ
คันมันฮ้องอุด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  แสดงว่ามันออกกรงเฮาเฮาก็ลุกมาหาเอา
ครับ นอกจากสัตว์มีพิษขี้เข็บแมงงอดแล้วมี
บ่
ปัญหาอุปสรรคมีพวกพวก งูเงี้ยวเกี่ยวกับปอมบ่ลุง
บ่มี
เขามาเขาหยัง
บ่มีเขา
เขาปิด
บ่เฮาบ่ได้ดอกเพราะว่าเฮาปิดดี
ปิด ปิดดีเนาะลุงเนาะ
อืม
โอ้ครับ อนาคตมีแนวโน้มจะขยาย บ่บ่ครับลุง
ขยายอยู่
ครับ นี่ครับพี่น้องครับ หลายบ่
อืม
บ่ดีพระแต่โควิดแต่กี่ดีคือหยังนี่ขาย
<laughs> ครับ
อืม
โอ้ถือว่าถือว่าประสบความสำเร็จเนาะลุงเนาะ
เออถือความสำเร็จอยู่
ครับประสบความสำเร็จ
มันหันดีเลยเด้หนูใหญ่บ่ทัน
ครับ
แต่บ่ทันมีโควิดมาโควิดมาระบาดนี่คนก็บ่อยากเข้า
ครับ แต่กี่โมงนี้เป็นหยังครับลุง
เป็นเถียง
บอกให้พี่น้องฟังเนี่ย
ที่เป็นเถียงนา
เป็นเถียงนาลงลงเลื่อนเถียงนาแต่กี่เนาะลุงเนาะ
เป็นเถียงนา
โอ้ครับ
บัดนี้มาเฮ็ดบ้านฟาร์มหนูใส่
ครับนี่ครับโอ้ได้การเด้
<laughs>
วัสดุอุปกรณ์นี่
มีทอ
เอ้า บ่อหนึ่งนี่ ใส่งบเท่าใดลุงเอา
ทอละร้อย
ครับ
งบสองร้อยสามร้อยสามร้อยได้
ครับ ครับ
บ่อหนึ่ง
โอ้บ่อหนึ่งหมายถึงสองทอเนาะลุงเนาะ
สองทอ
โอ้
แล้วก็พร้อม ผา
ครับ
พร้อมผาพร้อมของให้น้ำให้เขา
ครับ
งบ
บ่อ สองสามร้อย
สองสามร้อย
ได้ทั้งสองทอเนาะลุงเนาะ
ได้ทั้งสองทอ
ได้ฝาปิดพร้อม
ได้พระปิดนำ
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เฮาแพงบ่ลุงครับ
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่ตัวละ สองร้อยห้าสิบ
โอ้ตัวละสองร้อยห้าสิบ
อืม
สองตัวก็ ห้าหกร้อยเนาะลุงเนาะ
ค่ะอันนี้ขายได้แต่ว่าซื้อมาตัวละห้า
สองตัว
อืม
ร้อยคู่ละพันกันซื้อ
ฝุ่นแล้วครับพี่น้อง บางทีแหละพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่แพงแล้วเนาะลุงเนาะ
แพงอยู่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
อืม ขยายพันธุ์ โอ้
มาจากหันจากนี้ดอก นครสวรรค์
สุดยอดครับ ลุงพอลุงม่วนครับ ถ้าพี่น้องสนใจหรือว่า จังไดเนี่ยมาเยี่ยมชมอยากอยากจะมา
มามาได้เลยได้เลย
อันนี้ เนาะลุงเนาะ
ได้เลยมาเยี่ยมชมมาดูก็ได้
ครับ มา มาซื้อมาขายก็ได้ว่าไง
เบอร์บ่ซื้อบ่ขายก็มาเยี่ยมชมมาดู
ครับ มาซื้อมาขายได้ มาเยี่ยมชมได้เนาะลุงเนาะ
ได้ได้ได้
พร้อมที่จะ ให้พี่น้องบ้านเฮาครับมา เบิ่งวิธีการเลี้ยงเพิ่นอยู่จังไดเพิ่นกินจังไดเนาะลุงเนาะหนูเนาะ
มันอยู่จะไหนเย็นจังไดมาปรึกษาได้
เนาะครับ ครับให้คำแนะนำได้ลุง
ฮะ
ให้คำแนะนำได้เนาะครับเนาะ
แนะนำได้
ครับแต่กี้เฮาแต่กี้บ่ได้เลี้ยงเนาะลุงเนาะ
พอ
แต่กี้บ่ได้เลี้ยงคันเว้าถึงเรื่องหนูนี่ก็สิอยู่นำห้วยนำฮูเนาะลุงเนาะ
น้ำหวยน้ำหูมันหลายคู่มือนี่มีแต่แนวเลี้ยง
เดี๋ยวนี้มีแต่แนวเลี้ยงได้จังได๋ จังได้กินนะครับพี่น้องครับ
มีแต่แนวเลี้ยงจังได้กินซั่นบ่ได้กินบ่มีดอกหนูบ้านเฮาคู่มือนี่
ครับ อืม เอาพ่อลุงฝากพี่น้องทางบ้านเนี่ย เกี่ยวกับการเลี้ยงหนู
อ้าวพี่น้องคันอยากมา
ครับ
ดูมาส้มกับวิธีการเลี้ยงกะมาพี่ละพามพอม่วน มันน้องบัวพี่ละ
ครับ ตำบลเราพวนเนาะลุงเนาะ
ตำบลเราพ่วนอยู่เยื้องๆกับสถานีวิทยุเพิ่นนี่ล่ะใบเตยเฮานี่ล่ะ
<laughs> ครับจังหวัดอำนาจเจริญลุงบอกเบอร์พี่น้องทั้งบ้านนำแนว
เบอร์ ศูนย์แปดหนึ่ง เจ็ดสามศูนย์ ศูนย์แปดสี่ห้า
ติดต่อพ่อม่วนได้ ฟาร์มหนูพุกยักษ์พ่อม่วน พร้อมกับสวนมะนาวเนาะลุงเนาะ
ครับพร้อมสวนมะนาวพร้อมนาวก็ได้
ครับผม ครับขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ
ครับครับ ครับครับสวัสดีครับ รุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่บ่ลุง
รุ่นใหญ่นี่